ในวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคในการเล่นสกัดโดยผู้เล่นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับซึ่งนั่นก็คือตัวผมเอง ในการเล่นสกัดเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากมากมายเลย และก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นทำความรู้จัก skill ของสกัดกันดีกว่าไปดูกันเลยแล้วมาเริ่มต้นในการใช้ skill หนึ่งของสกัดกันดีกว่า โดย skill หนึ่งของสกัดนะถ้าเกิดว่าเราใช้โดนฮีโร่หรือว่าใช้โดน creep เราจะได้ buff ความเร็วโจมตีเพิ่มขึ้น แถมก็จะเพิ่ม damage จากการตีธรรมดาเพิ่มนิดนึงด้วย ผมใช้ skill หนึ่งเข้าไปโจมตีเทลอานัสเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่า damage เวทเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กว่าๆแต่ถ้าเกิดว่าเกมไหนเราใช้ skill หนึ่งไม่โดนหรือว่าเราตีธรรมดาอย่างเดียวเนี่ย damage เวทมันจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ แถมมันก็จะตีช้าด้วยถ้าเกิดว่าเราใช้ skill หนึ่งไม่โดนอ่ะเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็พยายามใช้ skill หนึ่งเนี่ยให้โดน creep หรือไม่ก็โดนคนก็ได้ให้โดนสักอย่างหนึ่งต่อมา skill ที่สองเลยก็คือการชาร์จหมัดครับ skill นี้สกัดจะชาร์จหมัดเอาไว้และการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ย damage มันจะแรงขึ้น แต่มีข้อแม้ว่า skill นี้เนี่ยมันจะต้องต่อยโดนคนหรือไม่ก็ต่อยโดน creep cooldown skill เนี่ยถึงจะลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่าต่อยอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่ง skill เนี่ยมันก็จะ cooldown สิบวิเต็มๆและอย่างสุดท้ายก็คือ ulti ของสกัดนั่นเอง โดยเมื่อกดใช้ ulti ของสกัดแล้วเนี่ยมันจะสะบัดศัตรูออกไปรอบๆแถมระหว่างที่ ulti กำลังทำงานเนี่ยมันก็จะกันสถานะทุกอย่างด้วยทำให้ถ้าเกิดว่าใช้ skill นี้ขัดจังหวะวง fight เนี่ยมันจะเหมาะมากๆ ก็สำหรับ skill ของสกัดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ส่วนเรื่องการ combo เนี่ยก็เพียงแค่ชาร์จ skill สองแล้วก็พุ่งเข้าไปโจมตีแค่นั้นเองครับ combo ง่ายๆถือว่าเป็นวิธีในการเล่นสกัดแบบ basic basic เลย ต่อมาก็มาดู item พลังแฝงและก็ rune กันดีกว่ามา โดย item ที่ผมออกเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่ามันเป็น item tank ซะส่วนใหญ่ สามารถออกของตามผมได้เลยครับทั้ง item พลังแฝงและก็ rune เนี่ยผมใช้เซตนี้ตลอดจนขึ้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ ส่วนเรื่อง rune เนี่ยผมก็จะใส่ Golden Body สิบ เม็ด Spirit สิบ เม็ดแล้วก็ Strength สิบ เม็ดคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย ต่อมาสิ่งที่ผมจะมาสอนเลยก็คือการเดินเกมครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาหลายๆเกมเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าสกัดเนี่ยสามารถที่จะสู้กับ offlane ได้หลายตัวมากๆ อย่างพวกฉียีน่ามาจ้าอะไรพวกเนี้ยสู้ได้แน่นอน แต่ว่ามาจ้าเนี่ยแอบสู้ยากนิดนึงแต่ก็ยังพอสู้ได้อยู่ เริ่มเกมมาผมก็มาอยู่ที่เลนบนแล้วก็มาอยู่ในพุ่มไม้ แนะนำว่าให้อัพ skill หนึ่งมานะในช่วงเริ่มเกมอ่ะหลายๆคนเข้าใจผิดว่าสกัดเนี่ยต้องอัพ skill สองมาถึงจะได้ต่อยได้แรงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ครับเพราะว่าการใช้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะทำให้สกัดมันต่อยได้รัวขึ้น แนะนำว่าในช่วงเริ่มเกมเนี่ยให้มาฟาร์มปูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเคลียร์ creep lane ตัวสกัดเนี่ยมันตีเป็นเวทอยู่แล้วมันก็เลยฟาร์มปูได้ค่อนข้างไวช่วงเวลแรกเนี่ยเราก็สามารถสู้กับ offlane ฝั่งนั้นได้เลยครับไม่ต้องกลัว ขอแค่ใช้ skill หนึ่งโดนแล้วก็ตีรัวๆเนี่ยแค่นี้เราก็ได้ buff ตีเร็วแล้ว เห็นไหมผมตีไม่กี่ทีเนี่ยแป๊บเดียวฉีก็โดนผมฆ่าตายอันอย่างรวดเร็วเห็นไหมผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะผมแค่ใช้ skill เดียวเนี่ยผมก็ฆ่าฉีได้แล้วว่ะพอสู้เสร็จแล้วผมก็มาแอบดักอยู่ในพุ่มไม้แล้วกะว่าจะมาดักฆ่าฉีต่อแต่ดูเหมือนว่าฉีเนี่ยเขาน่าจะระวังตัวมากขึ้นนะครับผมก็เลยต่อยไม่โดน พอต่อยไม่โดนแบบนี้เนี่ย skill สองมันก็จะ cooldown อยู่ที่ สิบ วิทำให้ skill สองเนี่ยมันก็เลยกินเวลา cooldown ไปค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าให้ใช้ skill สองเนี่ยต่อยโดนคนหรือไม่ก็โดน creep ก็ได้ cooldown skill สองเนี่ยจะได้เหลือประมาณ ห้าถึงหก วิแต่เพราะว่าในตอนนี้ไม่ได้มีอะไรให้สู้แล้ว ผมก็ได้มาฟาร์ม creep ป่า พอฟาร์ม creep เสร็จแล้วผมก็มาเคลียร์ creep เลนต่อ เห็นว่าตอนนี้ฉีเนี่ยกำลังตีปูอยู่ผมก็เลยแย่งมาซะเลย พอแย่งปูมาได้แล้วเนี่ยผมก็ต่อเลือดฉีมาให้ได้มากที่สุด มีโอกาสกดดันได้ตอนไหนเนี่ยผมก็กดดันตอนนั้น แต่ด้วยในตอนนี้มังกรใหญ่เนี่ยมันก็ใกล้เกิดแล้วผมก็เลยกะว่าจะลงไปเลนล่างซะหน่อยแต่เห็นว่าเอเลนดอร์เนี่ยเขาชวนมาตี dark ผมก็เลยอ่ะตี dark ก็ได้มา เพราะถ้าจะลงไปตีมังกรในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะทันแล้วด้วยและดูเหมือนว่าฉีเนี่ยเขาจะเข้ามาป่วนนะ แต่ว่าพวกผมเนี่ยก็ตี dark ตายไปก่อนในที่นี้ดูเหมือนว่าเอเลนดอร์เนี่ยเขาน่าจะไปตัด buff แดงนะครับผมก็เลยทำหน้าที่เข้าไปโซนให้เอเลนดอร์ก็จะได้เวท buff ได้อย่างสบายๆหน่อยพอมั่นใจว่าเอเลนดอร์ได้ buff แดงแน่ๆผมก็กลับไปเคลียร์เลนต่อ จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะเข้าไปต่อยฉีอย่างเดียวเลย ผมพยายามที่จะกดดันฉีนะครับเพราะถ้าเกิดว่าฉีมีของเนี่ยเดี๋ยวมันจะสู้ยากเอา แถมมีโอกาสฟาร์ม creep ป่าได้ในตอนไหนเนี่ยผมก็ฟาร์มในตอนนั้น จริงๆ ถ้าเกิดว่ารู้ว่า creep เนี่ยกำลังเดินมาก็ชาร์จ skill สองเอาไว้ได้เลยเผื่อตอนที่เข้าไปเนี่ยผมอาจจะได้เข้าไปต่อยฉีก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าต่อยไม่ได้เนี่ยผมก็จะไปต่อย creep แทน อย่างน้อยเนี่ยต้องต่อยโดนสักอย่างหนึ่งเพราะอย่าลืมไปนะว่าถ้าเกิด skill สองต่อยใครไม่โดนเนี่ยมันก็จะ cooldown นาน ตอนแรกเนี่ยผมกะว่าจะมาฟาร์ม creep ตรงนี้นะแต่ว่าฉีเนี่ยเขาเข้ามาป่วน ก็เลยเปลี่ยนใจและหันไปตีปูแทนดีกว่า ดูเหมือนว่าในตอนนี้ฉีเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากสู้กับผมเท่าไหร่เลยนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นผมเนี่ยสู้บ่อยอะไรขนาดนั้น ผมเปลี่ยนจากรองเท้าเกราะให้กลายเป็นรองเท้ากันเวทเพราะตอนนั้นเห็นว่าคีร่าเนี่ยหายผมก็นึกว่าเขาเนี่ยจะขึ้นมาเลนบน แต่ที่ไหนได้เขาไม่ได้ขึ้นมาครับผมระแวงไปเองอ่ะจริงๆ ถ้าเกิดว่าเกมไหนเจอตัว stun เยอะๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากรองเท้าเกราะเป็นรองเท้ากันเวทก็ได้นะ คือบางทีก็ไม่จำเป็นต้องออกของตามผมทุกอย่างก็ได้ ในระหว่างที่ผมกำลังฟาร์ม creep ป่าอยู่นะผมก็ได้เห็นว่าอเลเตอร์ฝั่งผมเนี่ยกำลังไล่คีร่าอยู่ ผมเห็นฉีเนี่ยเขาอยู่ในพุ่มไม้แล้วแต่เหมือนกับว่าอเลเตอร์เนี่ยเขาน่าจะไม่เห็นนะ ในช็อตนี้ผมก็เลยจะเข้าไปรับอเลเตอร์ให้ แต่ไปไปมาๆฝั่งนั้นเนี่ยก็ดันเล่นงานผมซะงั้น ผมโดนแลผลักเข้ามาสกายแล้วก็โดนฝั่งนั้นเนี่ยเข้ามาลุมกันอีก สุดท้ายผมเองก็ไม่รอดแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยฝั่งทีมเราเนี่ยก็ยังเก็บคีร่ามาได้ หลังจากที่เกิดมาแล้วเนี่ยผมก็เดินมาที่เลนกลางเพราะว่าเอลดอร์ฝั่งผมเนี่ยเขาเคลียร์ creep อยู่ที่หลังป้อม ผมก็เลยคิดว่ามา gank กับ mage ที่เลนกลางเนี่ยมันน่าจะดีกว่าผมจะได้มาดันป้อมที่เลนกลางด้วย แต่สุดท้ายผมเนี่ยก็เข้าไปดันไม่ได้เพราะว่าคีร่าเนี่ยเข้ามากันป้อมเอาไว้ทัน ผมใช้ ulti เนี่ยสะบัดคีร่าออกมาจากนอกป้อมแล้วก็เก็บคีร่ามาได้นะครับแต่เห็นว่าในตอนนี้ creep เนี่ยก็ใกล้ตายแล้วก็เลยขอซัดป้อมสักหน่อยละกัน ตอนแรกเนี่ยผมก็จะไปเลนบนแล้วนะแต่เห็นว่าเอรันดอร์เนี่ยเขาทำเลนบนเอาไว้ให้ผมก็เลยมาดันป้อมเลนกลางต่อ ครั้งนี้ผมเนี่ยก็เลยสามารถดันป้อมเลนกลางมาได้นะครับพอดันป้อมเลนกลางแตกแล้วเนี่ยผมก็พาอเลเตอร์มาตัด buff ฟ้า ซึ่งจู่ๆระหว่างนั้นคีร่าเนี่ยก็โผล่มาเฉยเลย แหมอยากตายก็ไม่บอก และเข้ามาในตอนที่อเลเตอร์มี ulti แบบนี้บอกเลยว่ารอดยาก ถึงผมจะโดนแวนซอยไปตั้งหลายที แต่ผมก็ไม่ได้สนใจหรอกผมสนใจแค่ว่าผมจะซัดคีร่าตายได้หรือเปล่า แต่จะให้ผมอยู่สู้ต่อเนี่ยก็คงไม่น่าไหวเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยขอหนีก่อนดีกว่า ตอนแรกก็จะ warp อยู่ในพุ่มไม้นั้นนั่นแหละแต่ว่ากิลเดอร์เดินผ่านมาผมก็หวาดเสียวเหลือเกิน ก็เลยจะต้องหนี warp ไปอยู่ในพุ่มไม้อีกพุ่มหนึ่งแต่พอผม warp กลับบ้านไปเติมเลือดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาเลนบนแล้วก็มาเคลียร์ creep พอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ไปป่วนป่าฝั่งตรงข้าม แต่ก็ไม่ได้สู้อะไรกันมากได้แค่เข้ามาป่วนๆผมไม่มีอะไรจะทำแล้วด้วยในตอนนี้ผมก็เลยกลับมาเคลียร์เลนบนอีกครั้งหนึ่งผมเห็นว่าในตอนนี้เนี่ยฉีเขาอยู่ตรงเลนกลางผมก็เลยเนียนมาดันป้อมซะเลย ผมมีโอกาสมาดันป้อมได้ในตอนไหนเนี่ยผมก็จะมาดันในตอนนั้น พอป้อมเลนบนแตกผมก็มาดันป้อมเลนกลางต่อ พอเลนกลางแตกผมก็มาดันป้อมเลนล่างแป๊บเดียวก็ได้ป้อมมาตั้งสี่ป้อมแล้วครับโคตรไวเห็นว่าตรงเลนกลางเนี่ยเหมือนจะมี fight กันผมก็เลย flick ulti เข้าไป ก็เลยพอทำจังหวะอยู่ได้บ้างนิดๆหน่อยๆ ulti ของสกัดเนี่ยมันกัน stun ได้นะครับเพราะงั้นตอนใช้เนี่ยถ้าใช้ตอนขัดจังหวะ fight เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆหลังจากสู้กันไปเรื่อยๆพวกผมเนี่ยก็เก็บฝั่งตรงข้ามไปได้กันสามคนจนตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เหลือแค่แวนกับคีร่าแต่ว่าคีร่าไปตี dark เฉยเลยอย่างนี้ก็เสร็จดีเหลือแค่แวนกันบ้านอยู่คนเดียวพวกผมเนี่ยก็เลยได้ใช้โอกาสนี้เนี่ยเข้าไปเล่นงานแวนแบบไม่ต้องเกรงใจใครจนในที่สุดแล้วพวกผมเนี่ยก็สามารถเก็บแวนมาได้ซึ่งต่อจากนั้นพวกผมเนี่ยก็ดันบ้านจบเลย เป็นไงฮะดูเหมือนเล่นง่ายใช่ไหมซึ่งมันก็เล่นง่ายจริงๆแหละเพราะว่า skill เนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรยุ่งยากมากมายเลยครับอย่างมาก skill combo เนี่ยก็จะมีแค่ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งแค่นั้นเองเกมนี้จบค่อนข้างไวด้วยถ้างั้นเนี่ยก็ไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าว่าผมเนี่ยจะยังเล่นได้แบบนี้อยู่ไหมมาฮะในเกมที่สองนี้เนี่ยผมก็ได้มาที่เลนบนแล้วก็มาแอบอยู่ในพุ่มไม้ที่เดิมวิธีการเล่นก็เหมือนกับเกมแรกเลยครับผมเนี่ยก็จะมาฟาร์มปูก่อนเลยเป็นอย่างแรกแล้วก็อย่าลืมอัพ skill หนึ่งมาด้วยนะเพื่อที่จะได้ตีปูได้ไวๆเกมนี้ผมเนี่ยก็ได้เจอกับทาร่าด้วยผมไม่เคยสู้กับไอตัวนี้เลยนะครับเกมนี้มันก็จะเป็นเกมแรกด้วยที่ผมเนี่ยจะมาลองสู้กับทาร่าผมพุ่งไปตีเอาตีเอาจนทาร่าเนี่ยก็เกือบตายแต่ผมไม่เสี่ยงเข้าไปนะเพราะว่าทาร่าเนี่ยเขามี เอ็กคิว ขืนเข้าไปเนี่ยผมน่าจะโดน first blood เป็นคนแรกเลยก็ว่าได้เพราะงั้นในตอนนี้เนี่ยผมก็เลยจะต้องไปเก็บเลือดที่หลังป้อมแล้วก็ไปฟาร์ม creep ป่าข้างๆฟาร์มเสร็จเนี่ยผมก็ชาร์จหมัดเอาไว้กะว่าจะไปต่อย creep เลนแต่ทาร่าเนี่ยดันโผล่มาก่อนซะงั้นผมก็เลยพุ่งไปต่อยสักทีนึงแล้วก็ถอยออกมาต่อจนตอนนี้ทาร่าเนี่ยก็เกือบตายแล้วด้วยผมก็เลยกดดันไม่ให้ทาร่าเนี่ยเขาได้ creep wave นี้ไปได้นะครับให้ creep มันตีตายกันเองทาร่าเนี่ยก็ไม่ได้ตังค์แล้วก็ไม่ได้เวลด้วยแต่ดูเหมือนว่าเขาน่าจะหิว creep นะครับผมเนี่ยก็เลยพุ่งไปโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บ kill ทาร่ามาได้แต่จะให้อยู่สู้ต่อเนี่ยมันก็ไม่ไหวแล้วครับเพราะทุเรนเนี่ยเข้ามาเลนบนผมก็เลยรีบ flick หนีออกมาอย่างดีที่ลิเลียฝั่งผมเนี่ยขึ้นมาช่วยผมที่เลนบนผมก็เลยรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดในตอนนี้เนี่ยผมก็เลยต้องขอ warp กลับบ้านไปเติมเลือดพอเติมเลือดเสร็จแล้วเนี่ยผมก็กลับขึ้นไปเลนบนเห็นว่าเอเลนดอร์เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเข้าไปเหยียบเท่าไหร่พอผมเคลียร์ creep เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ลงไปเลนกลางแล้วก็ได้ไปชนกับทูเรนเฉยเลยอาจจะมีประเด็นต่อสู้กันอยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากผมเดินกลับมาเลนบนมาฟาร์ม creep ป่าข้างๆป้อมต่อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาเคลียร์ creep เลนเคลียร์ creep เลนเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาแอบอยู่ในพุ่มไม้เห็นว่าตอนนี้ทาร่าเนี่ยก็ไปอยู่ตรงเลนกลางแถมแวนการ์ดเนี่ยมันก็มาชน creep เลนของเราแล้วด้วยอันนี้ไม่จำเป็นต้องรีบเคลียร์แวนการ์ดก็ได้นะรอให้แวนการ์ดเนี่ยตี creep เราตายไปหมดก่อนแล้วเราค่อยเคลียร์ทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ offlane ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจนลงนะครับพอ creep ฝั่งเราตายไปหมดแล้วเนี่ยเราก็เคลียร์แวนการ์ดได้เลยแต่เห็นว่าในตอนนี้ทาร่าเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ตรงเลนบนผมก็เลยได้มาฟาร์ม creep ป่าต่อพยายามหาตังค์ไปเรื่อยๆยิ่งมีตังค์มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีหลังจากตี creep ป่าตายไปผมก็ได้ไปเจอกับทาร่าอยู่พอดีก็เลยได้มีประเด็นต่อสู้กันอยู่นิดหน่อยแต่ระหว่างที่ผมกำลังสู้กับทาร่าแบบตัวต่อตัวเนี่ยจู่ๆเอเลนดอร์ก็มาเลนบนซะงั้นทำให้ในตอนนี้ถ้าเกิดผมคิดที่จะหนีเนี่ยมันก็น่าจะหนียากอยู่แหละเพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจ flick ไปต่อยทาร่าซะเลยจะได้ไม่ต้องตายฟรีด้วยเพราะผมเองก็คิดว่าก็ไม่น่าจะหนีรอดอยู่แล้วสุดท้ายผมก็โดนเอเลนดอร์ฆ่าตายแถมป้อมเลนบนเนี่ยก็จะถูกดันอีกผมเกิดมาแล้วเนี่ยก็พยายามที่จะมากันป้อมแล้วนะแต่ว่ามันมากันไม่ทันน่ะช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงสี่นาทีด้วยป้อมเนี่ยมันก็เลยแตกไว แต่ก็ไม่เป็นไรหลังจากที่ผมเกิดมาแล้วเนี่ยผมก็มาเคลียร์ creep เลนบนต่อแล้วก็ลงมาเลนกลาง ผมมาแอบอยู่ในพุ่มไม้เผื่อใครเดินผ่านมาทางนี้เนี่ยผมจะได้ดักฆ่าได้ แต่ก็ไม่มีใครเดินผ่านมาเลยนอกจากลิกเตอร์เนี่ยได้โดนแกล็กดูดอยู่ทำให้พวกผมเนี่ยก็เลยได้เข้าไปช่วยกันแล้วก็เก็บลิกเตอร์มาได้ แต่พอผมโซ่เสร็จแล้วผมก็เดินไปเลนบนแล้วก็ไปเคลียร์ creep และแก๊กฝั่งผมเนี่ยเขาก็บอกว่าสลับเลน ผมก็เลย warp ลงไปเลนล่างแล้วก็เคลียร์ creep ให้มันสูงๆเผื่อผมเนี่ยจะได้ไป gank กับเลนอื่นมั่ง แต่ก็แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยครับผมก็มาเลนกลางแล้วก็ลงไปเลนล่างสลับกันไป ถ้าแบบนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆน่าจะประมาณ สองถึงสาม รอบได้มั้งในการเล่นสกัดเนี่ยผมแนะนำเลยว่าให้เตรียมสับของไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าสกัดเนี่ยมันมีเวลามากพอที่จะสับของได้อยู่แล้ว อย่างพวกกอเกิดแข็งเคียวอะไรพวกนี้เตรียมออกมาเลยครับเผื่อเกมไหนเจอเกมตึงๆเนี่ยก็จะได้มีเวลาสับของ ผมชาร์จ skill สองเอาไว้กะว่าจะเข้ามาเนียนดันป้อมซะหน่อยแต่ว่าทุเรนเนี่ยก็มากันป้อมไว้ทัน ตอนแรกเนี่ยก็จะไม่สู้ด้วยอยู่หรอกแต่ว่าทุเรนเนี่ยเขาดันห้าวเข้ามาไงช็อตนี้เนี่ยมันก็เลยมีประเด็นต่อสู้เพราะว่าพวกผมเนี่ยก็ได้ลงมาที่เลนล่างกัน ในการต่อสู้ครั้งนี้พวกผมเนี่ยก็สามารถเก็บทุเรนแล้วก็เก็บทาร่าไปได้สองคน ในโอกาสนี้เนี่ยพวกผมก็ได้ดันป้อมแบบยาวๆเลยครับแต่ระหว่างที่กำลังจะขึ้นบ้านเนี่ยผมก็จะไปรับ damage จากแนวหลังให้ จะได้ทำให้ฝั่งทีมพวกผมเนี่ยดันบ้านกันได้อย่างง่ายๆหน่อย ผมกะว่าจะฆ่าทีรีให้ตายก่อนนะ แต่ว่ามันก็ไม่ไหวอ่ะก็เลยจะเป็นจะต้อง flick ออกมาตั้งหลักก่อน พอตั้งหลักได้แล้วเนี่ยพวกผมก็เข้าไปดันป้อมใหญ่ในทันที ในตอนนี้เนี่ยพวกผมก็ตีบ้านกันอย่างเดียวแล้วครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นละ จบไวนะ เกมนี้มันเป็นอีกเกมหนึ่งที่จบค่อนข้างไวเลยทีเดียว ส่วนใหญ่สกัดเนี่ยผมมองว่ามันเล่นได้เกือบทุกเกมเลยนะ ถ้าเกิดว่าในเกมนั้นเนี่ยมันไม่ได้เจอกับพวกฟลอเรนติโนหรือว่าเจอกับไฮยาเตะหลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ สอง ตัวนี้ที่สกัดเนี่ยมันไม่ค่อยชอบ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็น่าจะสอนไปหมดทุกอย่างแล้วทั้งวิธีการเล่นแล้วก็การออกไอเทม เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับในสำหรับคลิปหน้าเนี่ยมันจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมมาด้วยกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบาย